ทำนายความฝันเกี่ยวกับเนื้อสัตว์ ฝันว่ากินสเต็กเนื้อ จะมีอายุยืน จะมีความสุขยาวนาน ฝันว่ากินหมูปิ้ง จะมีชีวิตที่สุขสบาย ฝันว่ากินเนื้อปิ้ง เนื้อทอด หรือเนื้อย่าง จะเป็นฝันดี ฝันว่ากินเนื้อทอด จะมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าเป็นหมูทอดไก่ทอดนะคะ หมูทอด ไก่ทอด ปลาทอด จะมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย ถ้าเป็นเนื้อย่างนะคะ เนื้อย่างเนี่ยก็จะมีชีวิตที่สุขสบาย ฝันว่ากินสเต็กเนื้อจะมีความสุขยาวนาน ฝันว่ากำลังเดินในตลาด ฝันว่ากำลังเดินในตลาด เดินช้อปปิ้งในตลาดหรืออยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต กำลังเลือกซื้อเนื้ออยู่ แปลว่าจะมีชัยชนะในการเสี่ยงโชคค่ะ จะมีชัยชนะในการเสี่ยงโชค ฝันว่าซื้อเนื้อจะได้รับเงินจากการพนัน ฝันว่ากำลังเลือกซื้อเนื้อหรือซื้อเนื้อเนี่ยกำลังจะได้รับโชคในการพนัน ฝันว่ากำลังทำอาหารโดยการใช้มีดตัดเนื้อเป็นชิ้นๆน่ะมีดวงจะได้รับมรดก หากฝันว่ากำลังกินเนื้อดิบ กินเนื้อหมูดิบๆเนี่ยให้ระวังจะเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยที่จะมีเข้ามานะคะ ฝันเห็นเนื้อให้ตีไปทางจะมีความสุขนะคะ ฝันว่ากินเนื้อเนี่ยให้ตีไปในทางดี ยกเว้นกินเนื้อดิบจะเจ็บไข้ได้ป่วย เนื้อย่าง เนื้อปิ้ง เนื้อต้มเป็นฝันดีค่ะ ฝันเห็นเนื้อไก่ หรือเนื้อนก เนื้อของสัตว์ปีก อยู่ในช่วงกำลังเก็บออมเงิน ฝันว่ากินเนื้อแกะแปลว่าจะมีชีวิตที่มีความสุข ฝันว่ากินเนื้อดิบเนี่ยให้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วย ฝันเห็นเนื้อดิบๆเนี่ยจะได้รับข่าวการตายของคนรู้จักนะคะ ฝันเห็นเนื้อวัว จะมีชีวิตที่เรียบง่าย ฝันเห็นคนกำลังปิ้งเนื้อปิ้งหมู จะได้รับคำอวยพรจากเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฝันเห็นเนื้อหมูจะมีโชคดีมากมาย ฝันเห็นเนื้อสัตว์ป่า เนื้อกวางจะมีเรื่องกวนอกกวนใจ ในความฝันเนี่ยหากท่านเนี่ยกำลังทำเนื้ออบนะคะ แปลว่าจะมีความสุขได้รับข่าวดี หรือฝันเห็นแม่ค้ากำลังอบเนื้อให้ทานเนี่ย ท่านจะได้รับการดูแลอย่างดีจากคนรักจะมีความหวัง ฝันว่ากินเนื้อแกะนะคะ ฝันว่ากินเนื้อแกะเนื้อแพะเนี่ยจะได้รับคำชมเชยค่ะ เลขนำโชคนะคะ เลขนำโชค 28 28 ค่ะ